มันปรับไฟฟ้าด้านไหนเนาะ ที่เบาะเนี่ย
มาด้านนู้นครับ
ลองเอาเบาะมาดัน
อันนี้ก็ได้ครับอาจารย์จะเอาอันนี้ครับ
อาจารย์จะเอาเบาะอันนี้ดันมาข้างหลังอ๋ออันนี้ได้เหรอให้แหลมทำ
จริงๆอ่ะเอาสาย belt อ่ะล็อกไอ้นี้แล้วก็มาดึงตรงนี้จะตึงมากเลยครับอาจารย์
เอาให้ชนชนยัง
ชนแล้วครับ
ยังไม่ชน อ๋อชนด้านบนเหรอเอาชนอีกได้ไหม
ใช่ครับ
ไปมาดิโอเคโอเค
นี่
อยากจะรู้ว่าถ้ามันจะเขย่าอีกไหม
ครับ
มีอีกวิธีหนึ่งอาจารย์เอาเสาไปไอ้สาย belt อ่ะล็อกแล้วมันจะดึงอีก
ไม่มันจะกลายเป็นเขย่าตามไม่นี่ไงตามเกวียน
เดี๋ยวตามบอก
ตามบอกครับผมครับ
ใช่ เขย่าเหมือนเดิม อันนี้เขย่าน้อยกว่า เอาอันนี้แหละ เขย่าก็ช่างมัน มันนิ่มไหมเนี่ย คันนี้มันนิ่มไหม อาจารย์ก็ว่ายังไม่อ่ะ
จาก
ยังไม่เท่าไหร่
อาจารย์รู้สึกว่ามันก็กระเทือนอยู่ เอาผ่าน
แต่เมื่อวานนี้ถนนมันอะไรนี่นะแต่เมื่อวานถนนมันดีเฉยๆ
ใช่อาจารย์ก็ว่ามันพอเวลาอาจารย์เริ่มรู้สึกว่า ก็ยังรู้สึกเขย่า
จริงๆมันต้องดีกว่านี้หรือเปล่าอาจารย์
เดี๋ยวรอดูวันนี้ถ้าเป็นไฮบริดมันจะดีกว่าหรือเปล่า สั่นสะเทือนเรือนลั่นมาก
จอสั่นมากครับ
แหลมร้อนไหม
ไม่ร้อนครับ
ถ้าปิดซันรูฟมันจะไอ้นี่
มืดครับ
มืดใช่
มืดครับ
นิ่มกว่าฮุนไดเยอะ แต่หลังจากฮุนไดไปทำมาก็เหมือนจะนิ่มขึ้น แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น เอาผาดแล้วไง
เว
เวลไฟครับ
ลไฟ
เวลไฟ เดี๋ยวเปลี่ยนเวลไฟแค่ประมาณ10 กว่าวัน ก็จะเปลี่ยนไป
2 วันครับพรุ่งนี้ก็เป็นไฮบริดแล้วครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นเอาผาดไฮบริดครับ
พรุ่งนี้เป็นเอาผาดไฮบริดแล้วก็ใช้ไปอีก10 กว่าวัน แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น
มาเจส
Majesty
อันนี้ยาวๆเลย
Majesty จะใช้ยาวแล้ว ใช้ Majesty ยาว กระมังนี่เดี๋ยวต้องเอาลงเนาะ
ครับ
ไม่ได้ใช้ ใช่เอาผ่าแต่สั่นหลายคนว่าเอาผ่าแต่สั่น หนูเสียลูกชายไป2 ปีกว่าหนูคิดถึงเขาตลอดเลยค่ะคิดถึงทุกวันจนหนูเป็นซึมเศร้า คิดถึงได้เนาะ คิดถึงได้แต่อย่าไปเศร้าใจ เราทุกคนมีความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักกันทุกคน ให้เรายอมรับตามความเป็นจริง วันนี้เขาเดินจากเราไปเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาเป็นของเรา เขาต้องอยู่กับเราเขายังไม่น่าจะจากเราไป ให้เราพยายามมามีสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เราไปทุกข์ร้อนเขาก็ไม่ได้กลับมา เราไปคิดถึงเศร้าใจเสียใจเขาก็ไม่ได้ฟื้นกลับขึ้นมาได้ แต่หน้าที่เราคือกลับมามีสติอยู่กับลมหายใจของตัวเอง ลมหายใจของลูกเราเนี่ยดับไปหมดแล้วแต่เรายังมีลมหายใจอยู่กับปัจจุบันขณะได้อยู่ ดังนั้นขอให้เรากลับมามีสติสัมปชัญญะอยู่กับลมหายใจของตัวเอง รักษาลมหายใจของตัวเองอยู่ในปัจจุบัน ทำหน้าที่ของความเป็นแม่ด้วยการอุทิศบุญกุศลให้กับลูกอยู่เป็นประจำคิดถึงได้และลึกถึงได้อย่าให้เกิดความเศร้าหมองแก่จิตในใจ อย่าให้เกิดความเศร้าหมอง ให้ตั้งสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ เจริญเมตตาเผื่อลูกที่เสียไปแล้ว ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปัจจุบัน เราทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมวันนี้เขาเสื่อมวันหน้าเราก็เสื่อมต่างคนมันต่างเสื่อมด้วยกันทั้งสิ้น ให้ตั้งสติสัมปชัญญะดีๆกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทุกข์ให้น้อยสุขให้มาก สาธุจ้าสาธุผมเห็นอาจารย์เบียร์ไม่ว่างเลยสักวัน เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากจ้าสาธุ บวชเณรกินยาก่อนนอนผิดไหมครับยาอะไรล่ะจ๊ะ อุทิศบุญกุศลให้กับพ่อแม่ที่เสียไปแล้วทำยังไงก็อุทิศได้เลยอุทิศยังไงก็ได้ มีสติสัมปชัญญะในการอุทิศบุญกุศลให้กับพ่อแม่นึกถึงเขา กำลังเดินทางไปโรงแรมแอมบาสซาเดอร์จ้ะ ยาเพื่อบำรุงร่างกายกินได้ กำลังเดินทางไปโรงแรมแอมบาสซาเดอร์ เป็นคอร์สของ บริษัทธรรมนิติ เป็นบริษัทมหาชน เขาเปิดโรงแรมเกี่ยวกับ HR เปิดโรงแรมให้อาจารย์ไปบรรยายธรรมเกี่ยวกับ HR ก็จะมีคน ที่อยู่ในคอร์สกับสมาชิกเขาเข้ามาฟัง สมาชิกนิตยสารธรรมนิติ หลังจากนั้นอาจารย์จะไปบริษัทไทยน้ำทิพย์เนาะ
ครับ
ใช่ครับหลักสี่
บริษัทไทยน้ำทิพย์สำนักงานใหญ่หลักสี่ ไปบรรยายต่อ ที่พูดมาทั้งหมดคือกรุงเทพ บริษัทไทยน้ำทิพย์กรุงเทพ
พรุ่งนี้ชลบุรีน่าจะเข้าได้เนาะ
อืม
ข้างนอก
พรุ่งนี้อาจารย์ไปชลบุรีคนนอกเข้าได้
เทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์ครับ
เจ้าพระยาสุรศักดิ์ เทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์ อันนี้เหมือนเคยไปเลยอะ
เคยไปมาแล้วสองครั้งครับ
แต่กูคือเขาเป็นสถานที่จัดงานครับ
ที่ใหญ่ๆป่ะ
คนใช่ใช่ครับ
ใช่ครับที่มี500กว่าคนที่
อ๋อ
พรุ่งนี้
ที่มีเทศกิจตำรวจมารับเยอะๆตอนนั้นอ่ะอ๋
ผู้สูงอายุเยอะ ใช่ครับ
ไปมาแล้วสองครั้งครับ
อเป็นที่จัด
เป็นที่จัด แต่กลุ่มคนฟังคนละกลุ่ม
เขามีหลายกลุ่มครับ
เขามีหลายกลุ่ม
ใช่ รอบนี้ก็500คนครับ
รอบนี้500คนคนนอกเข้าได้นะพรุ่งนี้อาจารย์ไป ชลบุรีเทศบาลพญาสุรศักดิ์ ไปเจอกันได้พรุ่งนี้ที่ชลบุรีกี่โมงอ่ะ
10 โมงถึง 11:30ครับ
10 โมง 10 โมงไปเจอกัน เป็นคนดวงไม่ดีเลยค่ะทำยังไงให้โชคดีเหมือนคนอื่นบ้างคะจอดรถอยู่ดีๆก็โดนชนแล้วหนี2 ครั้งแล้วค่ะพายุเข้าต้นไม้พัง มันไม่เกี่ยวมันเป็นเหตุปัจจัยเราอย่าไปจับแพ้ชนแก่คนเรามันดวงดีดวงไม่ดีมันอยู่ที่การสร้าง เราสร้างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้มันสุจริตดีเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีเอง แต่ไอ้ที่บางอย่างที่มันต้องรับผลจากการกระทำมันก็ต้องรับผลไปไงเราจะมาคาดหวังให้ชีวิตเรามันจะไม่มีอะไรเลยมันจะสุขสบายตลอดชีวิต แล้วมันจะเรียกว่าเกิดมาเป็นคนได้ไงเกิดมาเป็นคนมันไม่ได้สุขสบายนะเกิดมาเป็นคนมันต้องมีความทุกข์สิเพราะการเกิดเป็นความทุกข์
จะโทรมา confirm วัน
เพราะฉะนั้นมันมีเป็นเรื่องปกติธรรมดา
โมงถึง 11
เราอย่าไปกังวลมันจะเป็นอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นไป มีสติสัมปชัญญะรู้ไว้มันจะชนก็ชนก็เคลมมาไปตามปกติไม่เห็นจะต้องไปนั่งเศร้าหมองว่าทำไมชีวิตฉันดวงไม่ดี
โอ้
ดีไม่ดีมันอยู่ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริต ทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้สุจริตถือว่าดีแล้ว
พรุ่งนี้เจอกันครับผม สวัสดีครับ
ต้นกล้วยล้มข้างบ้านแต่ข้างบ้านตัดเครือกล้วยไปตอนแรกว่าจะไปทวงแต่กลัวว่าเขาจะด่าก็เลยให้เขาไปแบบนี้จาคะไหมคะ ไม่จาคะจามึงไม่ได้เต็มใจให้ ให้ได้ยากมึงกลัวทะเลาะมึงหวังผลไงว่าการให้กล้วยนี้ให้ไปถ้าไปทวงจะทะเลาะกัน ถ้าให้มันต้องละความตระหนี่ขี้เหนียว ไม่มีมลทินไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืน มันต้องจาคะไปแบบไม่หวังอยากได้สิ่งใดนี่เราอยากได้ไงว่าอยากได้การไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันจึงยกกล้วยให้เขามันไม่ใช่ว่าให้เพราะเราต้องการสละความตระหนี่ขี้เหนียวเจตนามันผิด ธรรมะสามารถปรับใช้กับธุรกิจได้อย่างไรครับได้เยอะแยะลองถามมาสิเดี๋ยวจะตอบให้ ไปโรงแรมแอมบาสเดอร์ มึงอย่าพิมพ์ซ้ำแบบนี้เดี๋ยวกูจะเตะมึงออกจากห้องเลยนะ มาพิมพ์3บรรทัดต่อแล้วมันจะก๊อปวางอีกนะ การวางเฉยมันยากมากเลยค่ะใจมันขุ่นมัวอึดอัดทำยังไงดีคะก็ต้องฝึกไงอะไรที่ทำได้ยากนั่นแปลว่าต้องฝึกฝนอบรมจนเกิดความเคยชินและเกิดความชำนาญ เราคิดว่าคนกว่าจะทำงานเป็นธุรกิจไอเนี่ยไอนักบัญชีได้เนี่ยเราคิดว่ามันทำวันเดียวมันเป็นนักบัญชีได้เลยเหรอ เราลองเอาพวกเราไปนั่งทำบัญชีเนี่ยแบบที่นักตรวจสอบบัญชีเขาทำกันเราคิดว่าเราทำได้ไหมไม่ได้แต่นักตรวจสอบบัญชีต้องไปเรียนมากี่ปี4 ปีไปเรียนนักบัญชีแล้วมาทำงานมีประสบการณ์อีกปี2 ปี3 ปี5 ปีกว่าจะไปสอบเป็นนักบัญชีอีกเขาผ่านประสบการณ์กี่ปีกว่าเขาจะทำสิ่งนั้นได้คล่องแคล่วว่องไว เราพูดแต่ว่าทำยากทำยากทำยากแต่ไม่คิดจะลงมือฝึกเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทำอยู่2 นาที5 นาทีบอกยากกูไม่ทำแล้วเลิกดีกว่า มันใช้ได้ที่ไหนมันต้องฝึกฝนอบรมตัวเองซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินให้มันนอนเนื่องในสันดาน ไม่งั้นเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นได้ล่ะมันต้องฝึกฝนอบรมตัวเองสิ ถ้าเราไม่ให้เขายืมเงินเพราะเขาจะเอาไปประกันลูกที่ผิดเราทำให้เราผิดด้วยไหมคะ ไม่ผิดถ้าเราวางอุเบกขา ก็แค่เราไม่ได้ความเมตตาการไปประกันลูกที่ผิดผิดไม่ผิดมันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราแต่ถ้าเรามีความเมตตาสงสารต่อเขาอยากจะช่วยเขาออกมาสู้คดีมาดำเนินคดีหรือช่วยเขาในฐานะที่เราเมตตาสงสารต่อคนเป็นแม่คนหนึ่งที่ต้องเห็นลูกเดินเข้าคุกเข้าตารางแล้วขวนขวายหาเงินในการประกันลูกตัวเองออกมาถ้าเรามีความเมตตาสงสารตรงนั้นเราช่วยเหลือเขาเราย่อมได้ผลอานิสงส์ตรงนั้นแต่เราไม่ได้บาปเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ถ้าเราสามารถช่วยได้ก็ช่วยไปถ้าช่วยไม่ได้ก็วางเฉยไป
95เต็มถังครับ95นะครับเต็มถัง
ปล่อยวางความยึดติดในรักนั่งสมาธิช่วยได้ไหมคะกำหนดลมหายใจยังไงคะตอนนี้ทุกข์ทรมานมากค่ะ รู้ลมอย่างเดียวกำหนดลมหายใจคือการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกมีสติสัมปชัญญะรู้ลมแค่นั้น เชื่อมจิตกลับมาแล้ว ทนายกำลังดิ้นใหญ่ ดีแล้วจะได้มายุ่งกับอ๋อ เชื่อมจิต กลับมาแล้ว come back come back แล้วก็ coming soon ทั้ง come back และ coming soon come back แล้ว coming soon เร็วๆนี้ คิดว่าน่าจะกลับมาเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ก็ใหญ่แล้วใช่ไหมเพราะเห็นออกทีวีแล้ว ตามเหตุตามปัจจัยว่า สอนผิดก็ว่ากันไปตามผิดสอนถูกก็ว่ากันไปตามถูกสิ่งที่เขาทำดีก็อนุโมทนาสาธุสิ่งที่เขาทำไม่ถูก ก็ตำหนิติติงกันไปตามธรรม อย่าไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันนั่นเลยว่ะ พยายามตั้งสติสัมปชัญญะกันหน่อยแต่ถ้ามันขัดขวางมันขวางมันกั้นต่อมรรคผลนิพพานมันขวางต่อการสอนผิดจริงๆผิดอย่างบิดเบือนแล้วไม่คิดจะปรับปรุงแก้ไข ก็ว่ากันไปตามเหตุผิดแล้วไม่ยอมสำรวมระวังธรรมคือต่อธรรมก็ว่ากันไปตามเหตุ ปฏิบัติธรรมต้องเน้นกินเจไหมครับไม่จำเป็นจากการปฏิบัติธรรมไม่เกี่ยวข้องกับการกินเจ คุยกับลูกผมมีคนเกลียดมากประสบการณ์170ล้านปีก่อนยุคไดโนเสาร์มันจะไปยุคไดโนเสาร์มันก็ยุค170ปีอะไรของมึงเนี่ย ขัดคำสั่งศาลเขาไม่ได้ขัดคำสั่งศาล วันนั้นเนี่ยอาจารย์เดินทางไปน่านได้มีโอกาสคุยกับทนายคนหนึ่งเขาเดินมาหาอาจารย์แล้วเขามาปรึกษาอาจารย์เรื่องนี้แหละ เนี่ยเรื่องนี้ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวเลยเนี่ยเขากำลังลงเดินทางไปสุราษฎร์เมื่อวันก่อนเนี้ยอาจารย์ไปแล้วนั่งคุยกับเขาเขาบอกว่ากำลังจะไปคุยรายละเอียดเรื่องศาลเรื่องพม.เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ มันหมดอายุความแล้วอาจารย์รู้แต่เมื่อ2 วันก่อนแล้วว่ามันหมดอายุความ6 เดือนเพราะว่าทนายคนนี้เป็นคนบอกว่ามันครบ6 เดือนเขาบอกว่าอ้าว6 เดือนแล้วเหรอ อ๋ออาจารย์ก็เพิ่งรู้ว่าเขากำหนดไว้แค่6 เดือน พอเวลามันหมด6 เดือนเขาก็มีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้เพราะศาลสั่งแค่6 เดือน เขาไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลอะไรเลย เพราะว่าศาลหมดอำนาจแล้วเขาให้สั่งแค่นี้แล้วพม.ไปติดต่อปรากฏว่าศาลก็ยกฟ้องยกคำร้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าไปติดต่อช้าเกินไป ก็ตามเหตุเลย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำของเขาต่อไปอ่ะแต่ผิดถูกว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งไง เชื่อมจิต comeback Transformer น้อยใจ ก็ให้ไปเชื่อมกับ Transformer หน่อยกูว่าน่าจะชอบอยู่นะ เช่นถ้าทำธุรกิจโดยมัวแต่นึกถึงรายได้เป็นหลักแต่ไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนรวมก็ดีแบบนี้ถือว่าบาปไหมครับก็ถ้ามีเจตนาในการทำลายสิ่งแวดล้อมรู้โทษรู้ภัยแต่ยังดันทุลังทำต่อไปอันนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วก็ผิด เชื่อมจิตกลับมามีแต่คนแก่นั่งกราบกันประเด็นคือพระนั่งเป็นแถวเลย ทำใจเนาะ อาจารย์พยายามขวนขวายในการบอกสอนธรรมะอยู่เป็นประจำมากมายในการบอกให้มีสติปัญญาอย่าเชื่ออะไรงมงายไร้สาระการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาล มองเห็นโทษเห็นภัยกันหรือยัง กรณีของการเชื่อมจิตเนี่ยเป็นเรื่องของการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาล คิดว่าพระพุทธเจ้าส่งตัวแทนมามันมีที่ไหนล่ะพระพุทธเจ้าส่งตัวแทน และพวกเราก็ไปเชื่อการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาลคิดว่าเทพเทวาไอ้เทพเทวาจุติอะไรเนี่ยจะสามารถดลบันดาลให้เราเนี่ยมีชีวิตดีเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จและจะสามารถพาเราเข้าสู่แดนมรรคผลนิพพาน ไปสู่โลกของพระศรีอริยเมตไตร นั่นน่ะมันเพ้อเจ้อเพราะไม่ศึกษาหลักธรรมคำสอน กูเนี่ยสอนแทบเป็นแทบตายในการแก้ไขความเห็นผิดในการล้างความผิดในการล้างความเห็นผิด จะได้ไม่ต้องไปงมงายไร้สาระ แล้วเป็นยังไงล่ะสุดท้ายแต่ละคนแต่ละคนก็พยายามจะแอนตี้กูพยายามจะด่ากูเนี่ยแล้วมึงดูผลที่ได้ที่มันเกิดขึ้นมาก็เกิดจากคนขาดเขาเบาปัญญาไม่ศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไปติดในสายมูนี่ก็ลักษณะหนึ่งในการสายมู ไปนั่งไหว้พญานงพญานาคซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพิธีบวงสรวง แล้วคิดว่าคนหนึ่งเนี่ยเป็นเทพเทวาลงมาจุติ เห็นหรือยังล่ะกูก็พยายามจะบอกจะสอนอยู่เป็นประจำให้เดินออกจากความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องอยู่บนหลักเกณฑ์และเหตุผลกูพยายามพูดเรื่องนี้มาตลอด แต่ก็มีหลายกลุ่มหลายก้อนเหลือเกินพยายามจะขวางเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละสุดท้ายมันก็ออกมาด่าทอต่อว่ากูจะบอกให้อีกเครื่องรางของขลังหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่ได้ด่างอะไรกับเชื่อมจิตเลยเรื่องเดียวกัน แต่เพราะว่าไอ้เรื่องหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเนี่ยมันมีมานานจนพวกมึงคิดว่ามันเป็นของที่ถูกต้องเป็นคิดว่าของเป็นสิ่งที่พวกมึงคิดว่าสามารถทำได้ มึงก็เลยมองเป็นความเห็นถูกต้องไอเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์เนี่ยศาสตร์แห่งการหลับไหลเนี่ย พระสุดท้ายแล้วไอเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์ก็ยังเป็นความเห็นผิดอยู่ดีหมอดูร่างทรงก็ยังเป็นความเห็นผิดอยู่ดีไม่ได้เป็นความเห็นถูกต้อง เช่นเดียวกันกับไอ้นายนาคราชอะไรเนี่ยไอ้เทพเทวาจุติเนี่ยมันก็เป็นความหลงไหลได้ปลื้มคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถดลบันดาลให้ชีวิตมึงดีขึ้นได้แล้วมึงก็ไปนั่งคุยกันวันนี้ตั้งแต่คบกับคนนี้มาตั้งแต่ทำพิธีคนนี้มาตั้งแต่บูชานี้มา ตั้งแต่เชื่อการเชื่อมจิตนี้มาชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมบทหนี้บทสินปลดหนี้ปลดสินโดยไม่ต้องอาศัยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตเนี่ยปัญหา สอนไม่รู้จะสอนยังไง พอเวลากูออกมาสอนเรื่องนี้มึงก็ออกมาห้าม แต่พอเวลาเชื่อมจิตออกมา กูก็เห็นช่วงนี้เงียบกันเหลือเกินเพราะมัวแต่จะตีกูอยู่ไงไม่ตีเชื่อมจิตอย่างเงี้ย มันไม่ต้องไปตีใครหรอกถ้าทุกคนมีปัญญา เชื่อตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่งมงายไร้สาระเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนกับเครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาล เชื่อในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเชื่อในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริตไม่ไปในทางทุจริต ไม่ไปในทางมิจฉาทิฏฐิไม่มีความเห็นผิดคิดว่ามีอะไรโดนบันดาล ทุกอย่างมันจะจบปัญหามันจะจบหมด ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นอะไรเลย กูจะบอกให้บางอย่างพวกมึงต้องมีสติสัมปชัญญะด้วยตัวเองจะมาให้คนอื่นคอยก่อนกองก่อนเกาอะไรให้ไม่ได้กูสอนไปหมดแล้วอยู่ที่พวกมึงจะเชื่อ หรือไม่เชื่อ ใครเชื่อย่อมได้ประโยชน์ใครไม่เชื่อก็ย่อมได้ประโยชน์ผู้ใดเงี่ยหูลงฟัง ด้วยดีย่อมได้ปัญญาภาษาบาลีใช้คำว่าอะไรวะ อะไรวะละพเตปัญโยอะไรสักอย่างกูจำไม่ได้แล้วกูลืม ละพเตปัญญังอะไรสักอย่างนะเงี้ยอะไรนะตั้งใจฟังด้วยดีจะย่อมได้ปัญญาน่ะ ธรรมะพุทธเจ้ายิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรือง เขาเปลี่ยนเชื่อมทะลุมิติมึงก็เชื่อกันนะแต่ละคนแต่ละคนก็ไปนั่งเชื่อกันเชื่อมทะลุมิติ มันจะเข้าขั้น multiverse เข้าไปทุกทีอีกหน่อยกูว่าธานอสกระโดดออกมา ไอรอนแมนฟื้นคืนชีพ กูว่าอีกหน่อย กูต้องไปนี่แหละมั้งประเทศดาอะไรนะกากันด้าอะไรนะ อะไรนะไอเสือดำอะ
วากันดา
วากันด้า กูต้องไปขุดแร่ไวเรเนียมแล้วมั้งเนี่ย
ไวเบเนียม
ไวเรเนียมเนี่ยเอามาสู้กับเชื่อมจิตเนี่ยมันทะลุมิติไงกูต้องไปหาไวเรเนียมมาเยอะๆแล้วเนี่ย โอ้ยกูประสาทจะแตกอะไรก็ไม่รู้ มึงก็ไปเชื่อกันอยู่ได้ นี่แหละขาดปัญญาเพราะไม่เข้าใจตามหลักความเป็นจริงไม่พิจารณาให้มันแยบคาย สุดท้ายแล้วก็โดนหลอกโดนลวง